ดังนั้นเขาจึงยึดหลักมั่นถ้าไม่ได้ผู้แทนราษฎรเป็น พรรคก้าวไกลไม่มีวันที่พรรคก้าวไกลจะเข้าไปร่วมเป็นคณะรัฐบาล เมื่อ ภาวะการแข่งขันความจำเป็นว่าจะต้องมาแข่งกัน นั่นคือพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกล มันจึงเป็นไปไปไม่ได้เลย ว่าทั้งสองพรรคการเมืองนี้ จะต้องจับมือกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะ ทั้งพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกลนั้นเขามีเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยกับเป้าหมายของพรรคก้าวไกลก็คือจะต้องเป็นพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเป็นพรรคการเมืองลำดับหนึ่งให้ได้ คำว่าเป็นพรรคการเมืองลำดับหนึ่งนั้นหมายความว่าจะต้องได้ รับการเลือกตั้งชัวร์ที่สุดก็คือต้องเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นี่คือยุทธศาสตร์และเป้าหมายของพรรคการเมืองทั้งสอง แล้วจะทำอย่างไรครับ แล้วจะทำอย่างไรว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สองร้อยห้าสิบเอ็ด และจะทำอย่างไร พรรคก้าวไกลจะได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เมื่อโจทย์ได้ถูกตั้งขึ้น มันก็ต้องหาคำตอบครับ คำตอบที่ทั้งสองพรรคมี ก็คือยุทธวิธี ในการเอาชนะ การเลือกตั้ง ซึ่งยุทธวิธีของสองพรรคการเมืองเป็นข้อสรุปที่ต่างกันนะครับ พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย มองยุทธวิธี มองวิธีการมองกลยุทธ์ ที่จะให้ สำเร็จตามเป้าหมายก็คือเป็นพรรคลำดับหนึ่งได้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดนั้น เขามองต่างกัน พรรคก้าวไกลเขาวาง เป้าหมายไว้ว่าจะต้องชนะสองร้อยห้าสิบเอ็ดวิธีการที่จะนำมาซึ่ง สองร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นก็คือจะต้องได้รับชัยชนะทางการเมือง ดังนั้นที่เราเห็นการเดินหมาก ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลทุกหมาก ทุกอิริยาบถ ทุกการแสดงความคิดเห็น ของพรรคก้าวไกลทำไป เพื่อ เอาชนะทางการเมือง ประสงค์เดียวครับ เอาชนะทางการเมือง เพราะพรรคก้าวไกลและกลุ่มยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลเชื่อว่าเมื่อได้รับชัยชนะทางการเมืองแล้ว กระแสความนิยมมันจะพุ่งสูง เมื่อกระแสความนิยมพุ่งสูง มันจะทำให้ คะแนน ความนิยมและเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงเลือกตั้งนั้นสามารถจะเอาชนะได้ และก็สามารถทำสำเร็จจนขึ้นเป็นพรรคลำดับหนึ่งได้ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ดังนั้น ก้าวไกลจึงมุ่งสู่การสร้างกระแสเป็นพรรคมวลชนแล้วเอาชนะทางการเมือง วิธีการท่านทั้งหลายก็เห็นนะ ไปพบปะไปขอบคุณ แสดงบทบาท ที่อยู่ ในหัวใจของพี่น้องประชาชน นี่คือการทำตามกลยุทธ์ เพื่อให้พรรคก้าวไกล ได้รับชัยชนะทางการเมือง แปรเปลี่ยนชัยชนะทางการเมืองเป็นคะแนนเสียง ในเวลาที่มีการเลือกตั้ง ท่านทั้งหลายก็จะเห็นนะครับวิธีการของก้าวไกลเขาเดินไปอย่างนี้ ดังนั้นเขาจึงยึดหลักมั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นยึดหลักมั่น ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องได้พิธา ถ้าไม่ได้ผู้แทนราษฎรเป็น พรรคก้าวไกลไม่ได้ นายกรัฐมนตรีชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แน่นอนที่สุดครับไม่มีวันที่พรรคก้าวไกลจะเข้าไปร่วมเป็นคณะรัฐบาล ไม่มีวันครับเพราะการเข้าไปร่วม เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับนายกรัฐมนตรีไม่ว่าคนนั้นจะชื่อเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าคนนั้นจะชื่ออุ๊งอิ๊งชินวัตร ซึ่งทั้งสองชื่อนี่ในสมการทางการเมืองตอนนี้นี่ มันเป็นไปไม่ได้เลย หรือแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลของพลเอกประวิตรซึ่งก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ พรรคก้าวไกล จะเข้าไปร่วม เป็นรัฐบาล เป็นพรรคร่วมกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ ประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นไปไม่ได้ครับ ดังนั้นเมื่อความเป็นไปไม่ได้นี้เขาสรุปแล้ว พรรคก้าวไกลเขาจึงยืนไงครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าฟ้าจะถล่ม ดินจะทลาย ประธานสภา พรรคก้าวไกลก็จะต้องยืนว่าจะต้องเป็นสสของพรรคก้าวไกล และ นายกรัฐมนตรี ก็จะต้องเป็น พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็เหมือนเมื่อวานนี้นะครับ ที่มีคนตะโกน ขณะที่ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่าน เลขาธิการพรรคประเสริฐและแม้กระทั่งรองหัวหน้าพรรคภูมิธรรมกำลังเดินเข้าไปในพรรค ตะโกนอย่างชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยได้ยินไหม พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งเป็นพรรคลำดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยได้ยินไหม ประธานสภาต้องก้าวไกล พิธาต้องเป็นนายก นี่คือตอกย้ำ ให้พรรคเพื่อไทยได้รู้ว่านี่คือชัยชนะที่ประชาชน ได้มอบให้กับพรรคก้าวไกลดังนั้นพรรคเพื่อไทยต้องเดินตาม นี่เป็นการบีบครับ อารมณ์อย่างนี้ มันจึงทำให้สีหน้าของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เลขาธิการพรรคเพื่อไทยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สีหน้าท่าทางที่เดินเข้าไปใน ที่ทำการพรรคก้าวไกลนั้น จึงเป็นสีหน้าท่าทางที่ หน้าเนี่ย เต็มไปด้วยความเครียด ไม่มีความสุขเลย มาประชุมจัดตั้งรัฐบาล เหมือนกับมางาน ที่จะต้องรับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนจำเลยเดินเข้าไปในห้องพิจารณาคดีศาล จะพิพากษาตัดสิน เครียดไปหมด ท่านทั้งหลายครับ นี่คือวิธีการกลยุทธ์ทางการเมืองของก้าวไกลที่เขาเดินไป ก็ตั้งคำถามว่าผิดไหมครับ ไม่ผิด เพราะ กลยุทธ์ยุทธวิธีของพรรคก้าวไกลเขาเชื่อว่าต้องทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้แล้วจะทำให้ประสบชัยชนะในการเลือกตั้ง และพรรคก้าวไกล จะได้ลำดับหนึ่ง มีสสเกินกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ในทางกลับกัน เราก็ต้องมาดูพรรคเพื่อไทยว่า พรรคเพื่อไทยเขาวางกลยุทธ์อย่างไง มียุทธวิธีอย่างไรเพื่อให้สำเร็จตาม เป้าหมายหรือยุทธศาสตร์ที่วางไว้ ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยก็คือจะต้องเป็นพรรคลำดับหนึ่งเหมือนกัน ต้องได้สส เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ด เหมือนกับที่ พรรคก้าวไกลตั้งเป้าหมายไว้ แต่วิธีการ กลยุทธ์ ของพรรค เพื่อไทยเขาเชื่อ ไม่เหมือนพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลเชื่อว่า ต้องได้รับชัยชนะทางการเมือง ถึงจะไปชนะการเลือกตั้ง ส่วนพรรคเพื่อไทยเชื่อว่า ต้องได้อำนาจรัฐ แล้วเมื่อได้อำนาจรัฐแล้วจะทำให้ชนะการเลือกตั้ง ทั้งสองพรรคมองต่างกันนะครับ เชื่อต่างกัน